นะคะ สืบเนื่องมาจากว่า ไอ้ตี๋ธรเขาไปออกรายการทีวีช่องหนึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นช่องที่แบบมึงก็อวยกันมาโดยตลอดนั่นแหละ นะคะแล้วก็พูดถึงทำนองว่าตัวเองเนี่ยนะคะถูกกระทำนู่นนี่นั่นถ้าเปิดหลังเนี่ยนะคะฉันบอกว่าเปิดหลังทำไมหลังมึงอ่ะ ขนาดหน้ามึงยังปล่อยให้แบบแดดเผาสักขนาดนั้นหลังมึงไม่ใช่มีแต่ขี้กากแล้วเลอะป่านเนี้ยมันไม่ใช่จะมีใครไปแทงอะไรมึงได้ง่ายๆ แล้วจะบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยนะคะฉันบอกว่าถ้าลองตั้งตัวมาจะมาเป็นผู้นำก็คืออดีตคุณเป็นหัวหน้าพรรคถูกต้องไหม นะคะ ถึงขนาดที่ว่าตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วเสลอให้คนเขาแทงจนหลังพุนเนี่ยดิฉันก็บอกว่าอย่างนี้มึงไม่ต้องมาอาสาทำหาเลยหรอกมึงระวังหลังมึงไว้ให้ดีก็พอแล้วมั้ง คือพูดเนี่ยวันนี้ดิฉันบอกว่าจากกระแสของ พรรคเพื่อไทยที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วดูท่าจะโค่นได้ยากก็ไปเล่นที่ตัวของดร.ทักษิณก็ไปเล่นที่กรณีจะไปร้องเรียนแพทองธาร ซึ่งดิฉันบอกว่ามึงร้องเลยค่ะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ค้างคาอยู่ดิฉันอยากทำให้มันเคลียร์ นะคะเอาให้เคลียร์เลยไม่ต้องมานั่งพูดมาก และไอ้พวกที่วันที่21ออกไปทำอะไรต่ออะไรวันนี้กี่วันมาแล้ว นะคะมันได้ผลอะไร ชั้น14ก็ยังคงวนเวียนให้คนพวกนี้นะคะเอามาพูดอยู่เสมอเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะด่าอะไร นะคะ ขอพูดอย่างนี้ค่ะว่าธนาธรไอ้ตีธร นะคะจะเป็นทอนเป็นทิมเป็นเท้งก็ด่าหน้ากันเข้ามาค่ะแพทองธารไม่กลัวมึงค่ะ นะคะ คือบางคนเนี่ยฉันบอกเลยว่างอแงโอ๊ยมันทำไม่ได้หรอกมันนู่นมันนี่มันนั่นแล้วก็เลยทำให้เขาเรียกว่าด้อยค่าด้อยราคาดูแคลนสุดท้ายนะคะดูแคลนยังไงให้มึงไม่ได้เงินหมื่นก็เรื่องของมึงค่ะ เพราะวันนี้มีคนมาพูดกับดิฉันบอกว่านี่จะต้องทำยังไงดิฉันบอกไม่ต้องทำยังไงเราก็รอฟังเขาพูดยังไงก็เอาตามนั้น ไม่คือดิฉันบอกว่าถ้าอยากจะพูดไปแรงๆนะคะบอกว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยไม่งอแง นะคะไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นวันนี้เงินก็เข้ากระเป๋ามึงแล้วล่ะค่ะ นะ กรณีที่นะคะมีการพูดถึง คืออันเนี้ยที่ฉันจะบอกว่าเวลาที่เขาไปออกรายการช่องเนี้ยนะคะ ต้องฟันธงได้เลยว่าเป็นบวก แต่ว่าดิฉันบอกว่า เวลาที่คุณไปพูดสื่อเนี่ยกับสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสวนทางกัน นะคะธนาธรบอกว่าถ้าเปิดหลังเนี่ย คือถูกแทงจนพรุน เอาดีๆมึงถูกแทงจนพรุนหรือมึงไปแทงคนอื่นเขาจนพรุนไปหมดอ่ะ ถึงได้ไม่มีคนคบอ่ะ ถ้าจะเป็นนักการเมืองนะคะต้องคอยระวังหลังขนาดนี้เนี่ย นะคะมันคืออะไรแล้ววาทกรรมของบรรดา กลุ่มของพวกเขาเนี่ยนะคะโดยเฉพาะพวก FC หรือติ่งหรือด้อมต่างๆเนี่ย ก็บอกว่าจริงๆเนี่ย มันมีกระบวนการสกัดนะคะไม่ให้พรรคประชาชนวันนี้นะคะ ได้เป็นรัฐบาลตอนพรรคอนาคตใหม่ก็ถูกสกัดตอนก้าวไกลก็ถูกสกัดคือแม่งถูกรังแกขนาดนั้นเนี่ย นะคะคือไปทำท่าไหนล่ะคะไม่มีปัญญาเหรอคะสองมือสองเท้าเท่ากันน่ะ ทำไมถึงโทษคนอื่นล่ะ ที่ผ่านมาคนเขาก็เห็นว่าที่คุณโดนอะไรต่ออะไรนั้นมันเป็นเพราะอะไร นะคะนโยบายของคุณเนี่ยคุณไปจับโดนอะไรแล้วก็มีคนเขาบอกว่าให้วางคุณก็ไม่วาง นะคะคุณไลซ่าอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะบอกว่าเห็นนักข่าวเห็นนายกเป็นลูกไล่ นักข่าวไทยไร้มารยาทให้เกียรติใครไม่เป็นถูกต้องเลยค่ะ คือในฐานะที่คุณเป็นสื่อสารมวลชนแม้ว่าคุณจะรู้สึกเกลียดหรือไม่ชอบใครคุณก็ไม่ควรแสดงออกมา และถึงแม้ว่าแสดงออกมาก็ไม่ควรจะออกมาเป็นคำพูดแสดงหน้าแสดงตาในมือทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ประเภทที่แบบว่าออกมาคือแทนที่จะถาม ให้ได้ข่าวหรือว่าให้ได้เนื้อข่าว มันกลับกลายเป็นเหมือนกับว่าคุณไปแซะไปแขวะเขาไปถามแบบลักษณะกวนตีนเป็นดิฉันก็ไม่ตอบ พอเขาไม่ตอบก็ไปหาว่าเขาเนี่ยหนีนักข่าวไม่มีความจำเป็นอะไรต้องหนีมึงค่ะเพราะวันนี้เขาใหญ่สุดในประเทศแล้ว เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันก็วิพากษ์วิจารณ์กันทุกรัฐบาลทุกนายกอะค่ะไม่ต้องไปสนใจแม่งมัน นะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมัน นะคะธนาธรบอกว่าดูหลังผมสิครับมีดปักเต็มเลย ไม่กล้านั่งพิงเลยยังเจ็บอยู่ทุกวันนี้เลยครับคือตกลงเนี่ยมีใครไปทำอะไรมึงเหรอไอ้ตี คนที่หลังพรุนน่ะนะคะดิฉันบอกเลยว่าไม่ใช่มึงค่ะ แล้ววันนี้มาตีกินเพราะอะไรเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ได้ ต้องไม่ลืมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรรู้ไหมคะเห็นการหาเสียง ไปลุยหาเสียงไปอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ส่งลง นะคะแล้วคุณไปมีปัญหาไปมีประเด็นมันมาเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทย คือถ้าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับการเลือก ไปลงสมัครไม่ว่าจะกี่คนกี่คนหรือจะกี่จังหวัดก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็แพ้เลือกตั้ง นะคะคือ มันมีอยู่คำพูดเดียวค่ะก็คือตอนนี้ได้ข่าวว่าที่นั่นที่นี่ ซื้อเสียงมา500ได้ข่าวว่ามีการซื้อเสียงมึงก็ไปหาหลักฐานและแจ้งกกต.ค่ะไม่ใช่มาแหกปากแบบนี้ตีกินแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะเขาเรียกว่าสาระ นะคะสาระเลว ในขณะที่มันมีการ แข่งขันกันในเรื่องของการลงคะแนนทุกครั้งเลยพอรู้ว่าตัวเองจะเพลี่ยงพล้ำ ก็จะรีบออกรับแทนเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียหน้านะคะจะได้แบบบอกกับใครๆได้ว่าที่แพ้เนี่ย มันไม่ใช่อะไรหรอกที่แพ้เพราะว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยซื้อเสียง คือดิฉันบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมีใครใช้เงินแม้แต่บาทเดียวก็ชนะมึงค่ะ คนที่เขาไม่เลือกเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลอะไรเลยเขาไม่เลือกเพราะเขาไม่เอามึงค่ะ นะไม่ต้องมาเปิดหลังให้ดูค่ะเปิดตรงไหนก็ไม่ต้องดูค่ะ นะขนาดหน้ามึงยังดำเมี่ยมขนาดนั้นหลังมึงไม่ขี้กากแดกเลยคะไม่ดูค่ะ ไม่สนใจ นะเป็นหัวหน้าคณะก้าวหน้าอะไรของมึงคือก้าวหน้ามึงก้าวหน้าตอนไหนก้าวหน้ากี่โมงอะไรคือก้าวหน้าไม่ทราบ นะคะ การจับมือกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ พูดเพื่อให้คนมองว่าตัวเองถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ในขณะที่ตอนที่เป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะมึงก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วค่ะไอ้ตี ตอนเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยนะมึงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่แล้ว ถ้าคนที่จะถูกแทงข้างหลังก็ต้องไม่ใช่มึงค่ะแล้วก็จะแทงมึงทำไมคะ มึงไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วอะนะวันนั้นน่ะ สมมติว่าถ้าจะมีใครเนี่ยจะต้องแทงจริงๆก็ไม่แทงมึงค่ะ แล้วเอามาพูดเอาหล่อนะคะมาพูดเอาเท่ มันไม่ได้แล้วค่ะต้องออกมาบอก อีกคนนึงนะคะอีไหมฟ้า วันก่อนนะบอกดิจิตอลจะไม่มีใครได้เงินแม้แต่บาทเดียวโครงการนี้ไม่มีทางจะสำเร็จ ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จกูจะไปบวชแล้วเป็นยังไงคะ แล้ววันนี้ก็ต้องมาแถค่ะก็มันไม่ได้เงินดิจิตอลไงเขาไม่ได้ทำดิจิตอลเพราะมึงไง นะคะวันนี้ก็ออกมาพูดค่ะ ว่าได้ข่าวว่ามีการซื้อเสียงกันแล้ว500 บาท มึงอย่าได้ข่าวอย่างเดียวค่ะมึงเอาหลักฐานมานะคะบางที่เนี่ยนะดิฉันบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นเลยที่เขาจะต้องซื้อเสียง เขาไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเพื่อให้ชนะมึงอะค่ะ เวลาที่เขาไปปราศัยหาเสียงไปเปรียบเทียบแต่ละเวทีเนี่ยดิฉันบอกว่ามีแต่ปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละค่ะถึงจะควักกระเป๋าซื้อเสียงอะ ไม่มีใครต้องเสียเงินซื้อเสียงเพื่อชนะมึงค่ะ เพราะดูทรงแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ชนะกันทั้งนั้นแหละค่ะมึงจะต้องแพ้ไปอีกกี่ครั้ง นะคะที่บอกว่าจะกวาดหมดทุกจังหวัดเนี่ย มึงหาไม่กวาดได้หรือยัง จะกวาดหมดเนี่ยถามว่า มึงเห็นประชาชนเนี่ยนะเขาเป็นสิ่งอะไรเขาเป็นขยะมูลฝอยเนี่ยต้องเอาไม้กวาดไปกวาดอะนะคะ ไม่ต้องมาพูดเรื่องแบบนี้เลยค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะดิฉันบอกเลยว่าไปแจ้งกกต.เลยเพราะถ้าแจ้งกกต.คู่แข่งคุณเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความผิดคุณจะได้ไม่มีคู่แข่งไงมาแหกปากทำไม นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดเรื่องการซื้อเสียงค่ะอายเขา แต่ละเวทีที่คุณไปปราศัยหาเสียงขนาดขนกันไปหมดทั้งโคตรอ่ะ นะคะคนฟังเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เลย ไม่ได้บอกว่าไม่มีค่ะแต่ว่ามันไม่มากพอ ต่อไปนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่ส้มไปแล้วแตกอะค่ะ มันไม่แตกแล้ว นะคะอย่ากล่าวหากันแบบนี้ซึ่งแม้ว่าบางจังหวัดเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ส่งลงแต่ดิฉันก็ไม่ชอบแบบนี้ ไอการที่มากล่าวหาฝ่ายตรงกันข้ามเอาไว้ก่อนก็คือพูดง่ายๆว่าตีกันเอาไว้ก่อนเผื่อแพ้จะได้ไม่เสียหน้ามาก คือไม่ต้องมาพูดเลยค่ะ มีแต่คนปัญญาอ่อนเท่านั้นวันนี้ที่ต้องจ่ายเงินซื้อเสียงเพื่อให้มึงแพ้ และมีแต่คนที่จะต้องดิฉันบอกว่า จะต้องเป็นคนประเภทไหนอะนะคะถึงจะต้องเสียเงิน เพื่อที่จะเอาชนะมึงอะไม่ต้อง การที่เขาไม่เลือกมึงก็คือเขาไม่เอามึงนั่นแหละค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับซื้อเสียงหรืออะไรเลยทำไมไม่ยอมรับความจริง ต่อให้เขามีการซื้อเสียงต่อให้เขามีการรับเงินเนี่ยถ้าเขารักมึงจริงเขาชอบมึงจริงเนี่ยเขาก็ต้องเลือกมึงอยู่ดีอย่างที่มึงเคยบอกไม่ใช่เหรอว่ารับเงินหมามากากูนี่ นะคะ จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็คือ คำว่าถูกแทงข้างหลังจนพรุนเนี่ย สรุปนะคะที่ฉันบอกเลยค่ะว่าใครบินไปฮ่องกงทำอะไรนะตอนนั้น แล้วก็มาปฏิเสธเหย่งๆว่าไม่ได้ไป เสร็จแล้วดีลทุกอย่างล่มเพราะมึงเรียกร้องเกินไปเพราะมึงต้องการมากเกินไป นะเพราะว่ามึงเอาแต่ใจเพราะมึงเห็นแก่ตัวแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นเบี้ยล่างมึงค่ะแค่แพ้เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้แพ้ขี้เหร่ขี้ร้ายอะไรแค่10ที่นั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อดีลมันไม่สำเร็จ นะตัวเองก็ออกมานู่นนี่นั่นหาว่าเขาหักหลังหาว่าเขาแทงข้างหลัง แต่ไม่ได้ดูเลยค่ะตามสื่อตามข่าวเขามีบอกว่าทำไมมึงถึงไม่ได้เป็นรัฐบาล นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุตินะคะรู้นะคะว่า ตัวเองเนี่ยถูกเอามีดปักหลังใช่ไหม แล้วทำไม นะฮะแล้วทำไมยังอยากเซ็น MOU กับเรา มึงต้องโง่แค่ไหนคะที่รู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยกำลังจะแทงข้างหลัง แต่ก็ยังไปจับมือไปกอดกับเขาไปเซ็น MOU กับเขาอะ แล้วอย่างนี้ฉันบอกว่าไม่เรียกว่าตีกินไม่เรียกว่ากล่าวหาแล้วจะให้เรียกว่าอะไร ทำอะไรซ้ำๆซากๆจนคนเขารู้ทันกันไปหมดแล้ว นะคะส่วนพวกเขาอีกคนนึงนะคะ ที่ เป็นประเด็นกันก็คือสิริกันสิริอะไรนะสิริกันท่าใช่ไหม กันท่ายังไงก็ไม่สำเร็จค่ะ ที่ออกมาแหกปากในวันนี้เพราะว่ากระแสตัวเองเนี่ยมันตกลงไปมาก ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือการเลือกตั้งวันเสาร์วันอาทิตย์มันไม่มีประโยชน์ละค่ะ ที่จะออกมาพูด คือดิฉันไม่เข้าใจว่าทุกเวทีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยได้แสงหรืออะไรที่ทำให้คุณดูดีมีชาติตระกูลคุณพูดหมดโดยที่ไม่ยึดเอาหลักความเป็นจริง การเลือกตั้งจะวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันไหนก็แล้วแต่ นะคะมันเป็นวันที่เขาเลือกมึงเหรอคะ ถ้าสมมติว่ามีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งวันเสาร์มันก็ต้องเลือกวันเสาร์ทุกพรรคอะค่ะแล้วมันจะมีใครได้เปรียบกันเล่า คือจะมาอะไรกับการเลือกตั้งเพราะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะนับวันนับอะไรที่แบบนะฮะเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาจะต้องไปอะไรมึงหรอก ดิฉันมองว่าวันนี้ไม่มีใครจำเป็นหรือไม่มีใครมีความจำเป็นหรือไม่มีใครที่ต้องออกแรงไปการฆ่ามึงเลยค่ะ นะ ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าวันนี้กระแสมึงไม่ได้แรงเหมือนกับตอนแรก แล้วที่สำคัญยิ่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปกีดกันมึงค่ะ นะคะ ดิฉันบอกว่ามึงไม่ใช่คู่มึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยซ้ำไป คนสงขลาค่ะดิฉันถามหน่อย นะคะหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะเป็นส้ม